สวัสดีครับ ผมปินาถกระสิริโชติกเสถียรนะครับ ผมเป็นนักดนตรี อยู่วงอพาร์ตเมนต์คุณป้านะฮะ เป็นมือกีตาร์ แล้วก็เป็นมือเบสวง The Paradise Bangkok หมอลำ International Band ครับ ที่ที่เรากำลังนั่งอยู่ที่นี่นะครับ ชื่อร้าน Machine ACE Workshop นะครับ ก็เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ เราเนี่ยมีหุ้นส่วนที่อเมริกาเนี่ยไปค้นหาประมูลมาแล้วก็ส่งกลับมา ที่ประเทศไทยครับ พูดง่ายๆคือร้านเราใน Machine ACE Workshop เนี่ยเป็นร้านที่ ขายเฟอร์นิเจอร์นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา แนว Industrial แล้วก็เป็นแนวฟาร์ม คือก็เริ่มจากของของเราก่อนนะครับว่าของของเราเนี่ยหลายชิ้นเนี่ยเป็นของที่ ค่อนข้างมีประวัติยาวนานนะฮะแล้วก็หลายชิ้นเป็นของของ ที่ถูกสร้างมาก่อนสงคราม นะฮะในยุคที่อเมริกากำลังเริ่ม สร้างประเทศใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมีของใช้งานช่างโคมไฟ นะฮะที่ใช้ในงาน ของหมอฟัน นะครับแล้วก็จะมี พวกตาชั่งนะฮะพวกของที่ถูกใช้ในการก่อสร้าง นะฮะ ของที่ตกแต่งในในห้องนอนก็ก็มีของตกแต่งในห้องนั่งเล่นไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ นะฮะในห้องทานข้าว นะฮะหรือของใช้ในครัว เราก็มีฮะทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เลย ของหลายอย่างเนี่ยอาจจะเหมาะกับที่เราสามารถไปตามไปตกแต่งโรงรถ หรือที่จอดรถที่จอดมอเตอร์ไซค์ก็ได้เหมือนกัน อย่างช่วงเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย คนเราเนี่ยก็เวลาเราจะลุกขึ้นมาแต่งบ้านหรือแต่งร้านใช่ไหมฮะโดยเฉพาะแต่งร้านทำธุรกิจหรือออฟฟิศอย่างเงี้ย สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยแนวที่ฮิตนะคือแนว Mid Century ใช่ไหมฮะพวกสแกนดิเนเวียพวก ปีห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ใช่ไหมครับถึงวันหนึ่งเนี่ยแน่นอนมนุษย์เราก็คงจะ อิ่มตัวกับแนวใดแนวหนึ่งนะฮะถึงวันนี้คนก็ย้อนกลับไปไกลมากขึ้น นะฮะไปดูของแต่หนึ่งแปดแปดกว่าเนี่ยโคมไฟบางอันนี่เรา เราได้ที่เราได้มาเนี่ยมีหนึ่งแปดเก้าศูนย์อะไรมีเก่าอย่างนั้นเลยใช่ฮะ ก็มนุษย์เราก็ย้อนกลับไปไปไกลมากขึ้นนะครับไปหาค้นหาของที่มัน ที่มันอาจจะได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง ดีไซน์น้อยกว่าแต่ว่าเน้นฟังก์ชันที่มันแข็งแรง นะฮะแล้วก็มีให้อารมณ์อีกแบบหนึ่งที่แตกต่าง ต้องบอกไว้ก่อนว่าของที่เป็นของโบราณที่เราเอามาเนี่ยที่เห็นส่วนใหญ่เนี่ยคือของของของเก่าทั้งหมดนะฮะซึ่งแน่นอนเราเราก็ไม่ทำก๊อปปี้อยู่แล้วคือของที่เป็นของแท้ก็ให้มันเป็นของแท้ไป นะฮะโอเคอันนี้ อย่างประเทศอุตสาหกรรมใหญ่บางประเทศก็อาจจะจะทำก๊อปปี้ก็นั่นก็เรื่องของเขานะฮะแต่ว่าที่เนี่ยเราเป็นของอเมริกาแท้ๆหมดเลย นะฮะซึ่งของจริงกับของปลอมมันก็ มันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะ ก็มีอย่างนี้ฮะโคมไฟอย่าง โอ ซี White เนี่ยนะฮะตัวนี้อ่านี่นะครับ สี่หมื่นสองพัน บาท โอ ซี White เนี่ยอ่าเป็นหมอฟัน นะฮะ ก็คิดโคมไฟเพื่อมาใช้ทางงานฟันของตัวเองทำฟันตัวเองในปีหนึ่งแปด แปดกว่า นะฮะแล้วก็โคมไฟของเราเนี่ย ที่เราได้มาเนี่ยบางตัวได้จากบ้านของ โอ ซี White เองเลย แล้วก็มาครั้งเดียว ไม่หาไม่ได้อีกแล้วนะฮะฟังก์ชันของมันคือการที่มันอยู่มาได้ขนาดนี้แน่นอนความคงทนของมันเนี่ย มันมันมีอยู่แล้วถูกไหมครับสองก็คือว่า รูปลักษณ์ของมันแล้วก็ประวัติศาสตร์ของมัน ใช่ไหมฮะอย่างที่อย่างที่กล่าวกันมาว่ามันถูกใช้ใน งานทำฟันในยุคแรกๆมันมีประวัติศาสตร์ที่มันถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในรายละเอียดการทำงานบางอย่าง ใช่ไหมฮะ ฐานลูกค้าทุกวันนี้ฮะก็ไม่ว่าจะเป็นร้านนะฮะที่ทำธุรกิจ ต่างๆร้านอาหารร้านกาแฟคาเฟ่หรือร้านตัดผม ก็มีลูกค้าหลากหลายแบบหรือแม้กระทั่งเราก็เปิดให้เป็นพื้นที่ที่เราให้เช่าถ่าย หนังถ่ายโฆษณาได้ นะครับก็มีหลายคนนะฮะหรือจัดอีเวนต์ก็มาใช้พื้นที่เหล่านี้ที่คิดว่ามันมีมีมูดและมีอารมณ์ที่เข้ากับสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมาเช่าสถานที่ หรือเช่าสินค้าออกไปถ่ายที่อื่น ก็ก็ได้เหมือนกัน ต่ำสุดในเก้าอี้เนี่ยเราก็มีตั้งแต่หลัก หลักร้อยหลักพันก็มี นะฮะเราของเราก็หลากหลายคือไม่ใช่ว่าเราจะเล่นแต่ของอย่างเดียวของที่เป็นของสะสมอย่างพวก โอ ซี White หรือว่า Toledo Stool เนี่ยที่คุณนั่งอยู่เนี่ยมันก็เป็นของที่ อาจจะหายากปัจจุบันมันไม่ทำแล้วของพวกนี้ก็จะมีราคา สูงขึ้นยิ่งเป็นของบางอย่างที่ชาวโลกเขามาสะสมกัน ราคามันก็จะสูงว่าเชื่อว่าของในนี้มันก็มีจิตวิญญาณแล้วก็มี การใช้งานที่ตอบสนอง ผู้บริโภคหลายคนในหลายๆกรณี ในการใช้ชีวิตในหลายที่ ได้ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ออฟฟิศ ในโรงรถ เป็น ในสนามหญ้า นะฮะห้องนอน ห้องนั่งเล่น หรือร้านที่คุณเปิดทำธุรกิจ ค้าขาย ร้านเราก็สามารถที่จะตอบสนองให้คุณได้ คือผมเนี่ยเป็นคนชอบของโบราณอยู่แล้วนะฮะตั้งแต่เด็กๆโตมาก็ชอบอ่านหนังสือเก่ากีตาร์เนี่ยผมก็เล่นแต่กีตาร์เก่าเท่านั้นพวกอุปกรณ์ก็เราก็ชอบของโบราณ นะฮะแม้เสื้อผ้าหรืออะไรก็ตามไม่มากก็น้อยคือของโบราณมันก็มีหลากหลายเราต้องหาอะไรที่มันตอบโจทย์ตัวเองนะฮะใช่ไหมฮะไม่ว่าคุณตื่นมาเนี่ยคุณจะเข้าห้องน้ำสีฟัน คุณก็อยากจะมีห้องน้ำที่ คุณเข้าไปแล้วมันให้อารมณ์คุณคุณอยากจะเข้าห้องน้ำนี้ ใช่ไหมฮะ คุณออกมาจากห้องน้ำคุณมาห้องแต่งตัวคุณก็อยากจะมีห้องแต่งตัวแล้วก็ไม้แขวนไม้อะไรที่มัน ใช้งานได้ได้ได้ถนัดทุกวันใช่ไหมฮะคุณอยากจะแต่งตัวออกจากบ้านคุณก็อยากแต่งตัวที่คุณรู้สึกโอเค รู้สึกเหมาะสมว่าคุณแต่งตัวออกไปแล้วมันครบถ้วนในแผนการที่คุณวางไว้แต่ละวัน ใช่ไหมคุณก้าวขึ้นรถคุณออกไปทำงานคุณมีแฟ้มคุณอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไอ้สิ่งของรอบๆตัวเหล่านี้ ของร้านผมเนี่ยผมผมคิดว่ามันจะตอบสนองวิถีชีวิตของคนหลายๆคนไม่จำเป็นต้องเป็นแนว industrial มีสนิมอย่างนี้ทุกอันใช่ไหมฮะคุณไม่ใช่ว่าคุณเหมือนคุณต้องเปิด magazine มาแล้วไอ้นี่มันแต่งตัวอย่างนี้ฉันก็ต้องแต่งเหมือนคนนี้ถูกไหมฮะคือของเนี่ย คุณเอามาผสมกันได้เพื่อสร้าง เอกลักษณ์ให้กับ ตัวคุณเองไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวหรือว่าการตกแต่งบ้าน หนึ่งปีที่ผ่านมาจริงๆว่ามันก็มันก็ผ่านไปเร็วนะฮะที่เรามองว่าเราจะสื่อสารและทำความเข้าใจกับกับกลุ่มลูกค้ายังไงมากกว่า เราเราได้ได้ส่งสารไปถึงอย่างว่าเราอยู่ตรงนี้แล้ว สองคือตอบโจทย์ได้ว่าไม่ว่าคุณคุณจะอยากตกแต่ง สถานที่ประเภทไหนที่คุณกำลังมองอยู่ แล้วทางนี้สามารถจะมีอะไรที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้ไหม เมื่อมีลูกค้ามาเราก็ต้องพยายามที่จะถามไถ่ แล้วก็พยายามที่จะ นำเสนอสิ่งที่ลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยมองหาอยู่ งานศิลปะที่เราทำเนี่ย ที่เราเริ่มมาจะเป็นอาชีพหลักเป็นอาชีพแรกๆที่เรารักตอนเด็กเนี่ยกับธุรกิจใหม่ๆที่ที่เรา มาเปิดในช่วงเวลาในวัยนี้ถ้าเราคิดว่าเราสามารถที่จะจัดแจงเวลาแยกเวลากันได้ ใช่ไหมฮะซึ่งผมว่าจริงๆแล้ว ผมเชื่อว่านักดนตรี หลายๆคนน่ะถ้าทำจริงๆอ่ะ มันมันทำได้ครับ ความคิดในช่วงเวลาการทำงานที่มันแตกต่างกันเนี่ย ผมว่าถ้าเรา มีเป้าหมาย แล้วเรามีสติเรารู้ว่าเราทำอะไร เพื่ออะไร ในดีกรีแค่ไหน เนี่ยผมคิดว่าการทำธุรกิจเนี่ย เอาสิ่งที่มันเหมือนกับงานทำงานศิลปะก่อน งานศิลปะเนี่ย คุณทำคุณต้องสื่อสารให้ใครสักคนเข้าใจถูกไหมฮะอ่ะอย่างน้อยตัวคุณเองอ่ะ <laughs> อย่างน้อยที่สุดอ่ะตัวคุณเองกับเพื่อนร่วมวงเนี่ย ไม่มากก็น้อยคุณต้อง สื่อสารให้คนในวงเข้าใจแล้วให้ตัวคุณเองเข้าใจในเนื้อหาในความรู้สึกของคุณที่จะออกมา งานธุรกิจที่เป็นธุรกิจเชิงบริการอย่างเงี้ย ก็คือการสื่อสารเหมือนกัน ถ้า เอ ซี เปิดเนี่ยอย่างแรกที่เราจะทำก็คงเราคงต้องไปสำรวจตลาดถูกไหมครับ ไปสำรวจเพื่อนบ้านรอบๆว่า มันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมฮะทำความรู้จักกับคน ดูโอกาสการทำธุรกิจในที่อื่นเพราะจริงๆแล้วที่เนี่ยเราก็มีทีมที่ออกแบบด้วย นะฮะคุณจิ๊บ ผู้จัดการที่นั่งอยู่เนี่ยของเราเนี่ยก็ก็ จบสถาปัตย์ศิลปากร นะครับก็ เรามีโปรเจกต์ที่ได้ออกแบบ บ้านให้ลูกค้าทั้งหลังแล้ว นะฮะโปรเจกต์ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ออกแบบ แล้วก็ใช้ของที่นี่ นะฮะไปตกแต่งด้วย เผอิญว่าช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะยังไม่มีเวลาไปสอดส่อง ประเทศเพื่อนบ้าน มากเท่าไหร่มากเพียงพอก็ได้ไปบ้างนะฮะได้เห็นว่า เวียดนามเขาเป็นยังไงเมืองนี้เมืองนั้นแต่ว่า ยังยังไม่ได้ไปครบทุกประเทศนะฮะเดี๋ยวก็ต้องคอยดูแต่ว่าเท่าที่ได้ยินมาก็คิดว่ามีโอกาสเยอะ นะฮะก็อยู่ที่การที่เราจะสนองความต้องการของทางนู้นได้ไหมในเรื่อง สไตล์ในหลายๆเรื่องแล้วก็การสื่อสารของเรา ใช่ไหมการขนส่งของเรา เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ผมก็เชื่อว่าภาครัฐเนี่ยคงจะมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุง กฎข้อบังคับต่างๆในการค้าขายในภูมิภาคนี้ ให้ให้ดียิ่งขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าแน่นอนครับปีที่สองปีที่สามมันก็น่าจะคล่องตัวกว่าปีแรกอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ ก็ก็หวังว่าจะได้เห็นสิ่งดีๆในภูมิภาคนี้เกิดขึ้น ในเชิงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการค้าขาย นะครับ ในอนาคตเราก็คงอยากจะทำให้ทีมของเราทั้งหมดเนี่ย มีความแข็งแรง ตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะรองรับความต้องการของลูกค้า ได้ได้มากขึ้นความสนุกและความมันและความท้าทายเนี่ยมันคือว่าเราจะเปิดฐานลูกค้าของเราไปต่อได้ยังไงมากกว่ามันจะมีเป้าหมายที่เราเล็งไว้เนี่ยแล้วมันยังไม่ถึงเนี่ย ไอ้ตรงนั้นมากกว่าถ้าเราทำตรงนั้นแล้ว มันสำเร็จแล้วอีกปีนึงคุณมาถามผมเนี่ยถ้าผมทำสำเร็จผมอาจจะกล้าตอบได้เต็มปากกว่านี้ว่าเฮ้ยผมได้ไปถึงถึงตรงนั้นแล้วแต่ตอนนี้มันยังมีเป้าหมายที่ยังยังไม่ได้บรรลุเยอะมากฮะซึ่งมันก็เป็นเรื่องสนุกที่เราจะได้ได้ก้าวต่อไป ผมคิดว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย เท่าที่ผมเห็นมาก็หลายคนก็เป็นคน ทำงานจริงจังมากๆอยู่แล้วฮะก็เป็นนิมิตหมายอันดี นะฮะส่วนสำหรับคนที่ กำลังคิดอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็ คงต้องต้องถามตัวเองก่อนว่าจริงๆแล้วไอ้ความชอบของเราเนี่ยโอเคความชอบของเรามันอาจจะ มีอย่างสองอย่างแต่ว่าไอ้การที่ความชอบของเรามันสามารถแตกกิ่งออกไปเป็นอะไรได้บ้าง แล้วก็เราสามารถ เรียนรู้อะไร ได้บ้างจากจากสิ่งที่เรา ใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วเราก็ต้องมองดูว่า เหมือนที่พูดเมื่อกี้ฮะไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะหรืองานธุรกิจเนี่ย เราจะ ขาย อะไรให้กับใคร เวลาไหนที่ไหน อย่างไรอะไรเงี้ยเราก็ต้องมองให้มัน ครบทุกมิติอ่ะคือถ้าเรา มีสติแล้วเราสัมผัสสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย มันก็คงจะได้เรียนรู้อะไรกัน และพัฒนาบ้างนะครับผมคิดแค่นั้นนะครับ สำหรับ ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ ทุกท่านที่อาจจะมีความสนใจนะครับอยากจะเข้ามาสัมผัสบรรยากาศนะฮะแบบ การตกแต่ง แบบ Vintage Industrial แล้วก็ เป็นฟาร์ม นะครับฟาร์มสไตล์เนี่ย งานที่มีทั้งเหล็ก ผสมกับงานไม้ แล้วก็ของตกแต่งบ้านทั้งเล็กทั้งใหญ่ นะครับก็ ขอเชิญนะครับที่ร้าน Machine ACE Workshop นะครับ